เออ เข้าได้ปะ โอเค กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนผม Lonely Dogg นะคะพบกันอีกแล้ว เย้ คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Last Night นะครับ เนื้อเรื่องย่อเกมนี้ก็คือเราได้งานเป็นพนักงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าร้านอาหารเนี้ยมันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นก็คือ พนักงานคนเก่าหายตัวไปอย่างปริศนานะครับ โดยไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมากมาย ถ้าพร้อมแล้วเราไปหาคำตอบด้วยกันเลยครับกับ Last Night Play เลยครับ June สิบสอง สองพันแปด วันที่ สิบสอง เดือนมิถุนายนนะครับ อ่าเมื่อกี้อ่านไม่ทัน โอเค มาถึงก็เราต้องไปทำงานนะครับ นี่น่าจะ รอรอรถอยู่หรือเปล่า แล้วเราเดินไปเนี่ยร้านเราเหรอ โถทางโคตรเปี่ยวเลยอะ มีไฟนะ แต่ก็มืด อันนี้ อันนี้คือร้านเราเปล่า ไม่ใช่เหรอ เดินไปทางนี้ใช่ไหม น่าจะใช่แล้วแหละ เดินไปทำงานก่อน เกมบรรยากาศดู อ้าว ไปไม่ได้ มันนี่อะไรวะ Loading Zone เป็นโซนที่เอาไว้เอาของลงอ่ะ เอาของเข้าร้านอ่ะ Warehouse เนี่ย โกดัง โอเค เราทะเลทลายเยอะแล้วเนี่ย เราต้องเข้าทางไหนเนี่ย ทางนี้ปะเนี่ย เข้าไม่ได้ ทางนี้ปะวะ นี่หลังร้านนี่ เออ เข้าได้ปะ โอเค โอ้ย เอากูแต่เริ่มเลยเหรอวะเนี่ย โอ้ ไอ้ห่า ใครแม่งช่างแกล้งวะ โอ้ outdoor site นี่เป็นเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาที เที่ยงคืนสิบห้านาที กับวันที่ฉันนั่งเหม่อ <laughs> มีพี่แหลมก็มาว่ะ มีโดนัทครับ เต็มเลย โห น่ากินว่ะ พิซซ่า ทิ้งถังขยะไป โหย คนก่อนแม่ง ไม่เก็บอะไรเลยนี่หว่า ของแบบเลอะเทอะไปหมดเลย เป็นเบอร์เกอร์นะ อันนี้หลังร้าน หลังร้าน โอ้ยเหี้ยหนู เอาทุกช็อตจริงๆว่ะ เราเราเรายังไม่ได้ อ๋อ quest บอกว่าบนซ้ายบอกว่าให้ทำความสะอาดที่ทำงานพวกเศษขยะอะไรพวกเนี้ย โอเค เก็บให้หมดก่อน นี่เราเราเข้างานแล้วนะครับ เหี้ยลูกบาสมาจากไหนวะ ใครเอาลูกบาสมาเล่นวะ เออ มีหมดทุกอย่างเลย อ่ะ ข้างนอกเสร็จแล้ว ข้างในมีอะไรเนี่ย ทิ้งตรงนี้ได้ จะได้ไม่ต้องเดินไกล ไม่ลงด้วยกู แก้วน้ำ เอ่อ ตรงนี้เสร็จยัง เสร็จหมดแล้วนะตรงนี้แก้วอีกใบหนึ่ง โอ้ อยู่ใกล้ขนาดนี้ยังไม่ลงอีก นี่เหรอ อ๋อ เราต้องใส่ เออ ของลงไปตรงเครื่อง ทำอาหาร ชิ้นส่วน เอ้ย ส่วนประกอบ ส่วนผสมก็มีเนื้อย่างที่กูเพิ่งทิ้งไปถังขยะเมื่อกี้ เวรกรรม โอเค เนื้อย่าง ย่างไหมอะ โอเค ก็ชีส แล้วก็ขนมปังใส่เบอร์เกอร์ ชีส ชีสอยู่นี่ อุ้ย น่ากินว่ะ ชีส ชีส โอเค ย่างเสร็จแล้ว แล้วก็ขนมปัง โอ้ ได้แล้วครับ ชีสเบอร์เกอร์ แล้วยังไงต่อ อีกเหรอ สามอันใช่ไหม น่าจะสามอันแล้วแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงโอ้หาตั้งนาน ขวด โอ้ เดินวนไปวนมาตั้งนาน เออ ไปเปิดสัญญาณป้าย เนี่ย เปิดแล้ว ป้ายด้านนอก เสิร์ฟอาหารให้ลูกค้า ออเดอร์ ไปตามออเดอร์ ออเดอร์ ไหนลูกค้ากูวะ ปิดประตูได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ลูกค้ามา สวัสดีครับ รับดีครับ เบอร์เกอร์ green donut กับ purple donut โอเค เบอร์เกอร์ green donut โดนัทเขียวนะ ก็โดนัทม่วง รอแป๊บหนึ่งครับ คุณลูกค้า โอเค ได้แล้วครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ไปแล้วหนึ่งราย รอ รอลูกค้ามา เปิดเพลงได้ไหม เปิดเพลงดีกว่า แก้เหงา ถึงแม้เพลงมันจะหลอนๆก็เถอะ ปิดวะ กูปิดก่อน เสียว ปิดกูปิดประตูหลังร้านยังวะ ปลอดภัยไว้ก่อน โอเค ทางออกก็ปิดแล้ว ยังไงอะ ลูกค้าไปไหนหมด หึ เดี๋ยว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  ปิดก่อนดิเพลง แยกไม่ออกแล้วเนี่ย เสียงอะไรเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ รถมา โอเค เอาอะไรดีครับ เออ เบอร์เกอร์ นม แล้วก็โดนัทสีชมพู รอสักครู่นะครับ กำลังจัดให้ นม เบอร์เกอร์ โอเค เรียบร้อย ได้แล้วครับคุณลูกค้าขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ปิด <laughs> เออปลอดภัยไว้ก่อน อ๋อเนื้อหมดเราต้องไปเอาเนื้อที่โกดังเก็บของนะครับ เอาแล้วไงกู ได้หมี่เหลืองแน่ ออกจากที่ปลอดภัยออกจาก safe zone แล้วกู ความชิบหายมาเยือน เปิดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้ด้วย ต้องเอาออกหลังร้านตรงนู้นน่ะ ใช่ปะ เวรกรรมเดินไกลอีก เอาแล้วกู นี่อะไรอะ ปิด โอเค อย่านะมึง กูกลัว เออกูแค่จะมาเอาสินค้า เชี่ย อะไรวะเนี่ยศพคนปะวะ เนื้อคนเหรอ ไอ้เหี้ยเนื้อคน เบอร์เบอร์เกอร์เนื้อคนเพื่อนๆมีขาคนเนี่ย เออเออเออ เออ ใช่ไหม ไอ้เหี้ยกูต้อง โอ้โหขนลุกว่ะ กูต้องเอาเนื้อไปใช่ไหมเนี่ย แล้วถือได้ทีละอันเหรอวะ เออ แล้วเราก็ หายตัวไปอีกคนนึงนะครับไม่มีใครเห็นเราเลย ทำไมคุณยังอยู่ที่นั่นเกมจบแล้วโอ้โห ก็คือว่าอ่ะสรุปเนื้อเรื่องเลยในความคิดผมนะที่ผมว่านะแม่งอ่ะเอาเนื้อคนมาทำเบอร์เกอร์ใช่ไหมครับและทีเนี้ยไอ้ที่บอกว่าพนักงานคนเก่าหายไปอ่ะนั่นแหละก็กลายเป็นเบอร์เกอร์ไงเออแล้วทีเนี้ยผมก็คือรายต่อไปนะครับโดนเอาไปเป็นเบอร์เกอร์เหมือนกันใครฆ่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าเออหลอกพนักงานให้มาทำงานฟรีอ่ะแล้วก็ฆ่าเอาเนื้อเอาเนื้อพนักงานขายให้อีกทีอ่ะก็คือแบบไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรเลยอ่ะใช้เนื้อของพนักงานเลยใช้งานมันแล้วฆ่ามันเอาเนื้อมันมาขายอีกทีโอ้โหแบบโหดมากครับอันนี้แค่ผมผมในความคิดผมนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นยังไงก็ลองลองคอมเมนต์กันดูนะครับก็จบแล้วครับสำหรับ Last Night ถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้เพื่อนๆจะได้เห็นกันนะครับใครชอบหรือไม่ชอบยังไงสนุกยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับใครที่ทำงานกะกลางคืนหรือว่าทำงานร้านอาหารนี้ก็ระวังนะครับจะเจอแบบในเกมนี้ก็ได้ <laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เที่ยงคืนสิบห้านาทีกับวันที่ฉันนั่งเหม่อ พี่แหลมก็มาว่ะ